เปิดคำทำนายนารีขี่ม้าขาว ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จะเป็นจริงหรือไม่ จะตรงกับคำทำนายของยุคที่ สิบเอ็ด การขึ้นครองราชย์หรือไม่ นารีขี่ม้าขาว มาพลิกชะตาประเทศไทย ให้ผ่านพ้นวิกฤตและกลับมารุ่งเรืองสดใสอีกครั้งได้หรือไม่ ทำไมต้องเป็นนารี เนื่องจากในยุคที่มีการสื่อสารต่างๆยังไม่เฟื่องฟูมากเท่าในสมัยนี้ ได้มีคนหยิบยกร้อยกรองขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมอ้างถึงพุทธคุณพุทธทำนายว่า เป็นดำรัสของพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อดีตเจ้าอาวาส วัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งท่านเป็นที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นพระปฏิบัติดีและมีชื่อเสียง ในด้านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน โดยเนื้อหาของคำทำนายนี้ ได้มีการตีความหมายในทิศทางที่ว่า จะมีสุภาพสตรีขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศไทย และจะนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ โดยเนื้อหาในคำทำนายของอนาคตของชาติ นารีขี่ม้าขาว มีใจความสำคัญดังนี้ คำทำนายอนาคต หนึ่ง คำทำนายที่เคยมีมาช้านานนัก เริ่มประจักษ์ให้เห็นเร้นไม่ได้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยทำนาย เมื่อถึงปลายรัชกาลผ่านเข้ามา ข้อสอง ประเทศชาติจะรุ่งเรืองและเฟื่องฟุ้ง น้ำมันผุดขึ้นมาจนเห็นค่า พวกกาขาวจะบินรีหนีเข้ามา เป็นประชาชนเต็มพระนคร ข้อสาม ชนทั่วโลกจะยกพระองค์ท่าน ชื่อกระชอนร่อนทั่วทุกสิ่งของ ออกพระนามลือชื่อดังทินทร องค์อมรเอกบุรุษแห่งแผ่นดิน ข้อสี่ ชาวประชาจะปิติยิ้มสดใส แต่อกไหม้นอนกินข้างในสิ้น จะมีพวกกาฝากคอยกัดกิน เพื่อให้ได้สิ่งทวินสมจินตนา ข้อห้า จะมีกันต่อยตีกันกลางเมือง ขุนนางเคืองกันฉินกินทั่วล่า คอรับชั่นจะกัดกร่อนทั้งพารา ประดุจปลวกกินฟ้านั่นปะไร ข้อหก ข้าราชการตรงฉินถูกประนาม สามคนหามสี่คนแห่มาลักไส้ เกิดวิกฤตผิดเพี้ยนโดยทั่วไป โกลาหลหม่นไหม้ไร้ความดี ข้อเจ็ด ประชาชีจะสับสนเรื่องดีชั่ว ทวนทุกทั่วจะมุดขุดรูหนี ไม่แน่ใจสิ่งที่ทำนำความดี เกรงเป็นผีตายตกไปตามกัน ข้อแปด พุทธศาสนาจะถูกรุกและล้ำ มิตรเคยค้ำเป็นศัตรูมุ่งอาสัน เกิดวิกฤตธรรมชาติอุบาทครัน พายุลั่นน้ำถล่มดินทลาย ข้อเก้า แผ่นดินแยกแตกเป็นสองปกครองยาก เกิดวิบากทุกเข็นระสำระสาย เกิดการปราบจราจนคนล้มตาย เลือดเป็นสายน้ำตานองสองแผ่นดิน ข้อสิบ ข้าเป็นนาย นายเป็นข้าน่าสมเพช ผู้มีบุญมีเดชจะสูญสิ้น ทั้งพุทธาจารย์หรือระบิน จะร่วงรินดุจใบไม้ต้องสายลม ข้อสิบเอ็ด ความระทมจะถมทับนับเทเวศ ดังดวงเนตรมืดบอดสุดขื่นขม คนที่ดีจะก้มหน้าสุดระทม ส่วนคนชั่วหัวร่อทำท่าดัง ข้อสิบสอง จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาว ควงกระทามุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวัง สายน้ำหลังกราดเชี่ยวหวัดเสียวใจ ข้อสิบสาม ศรีวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝนครามลั่นครืนจะยืนได้ เข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา ข้อสิบสี่ คนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด และยืนยันถึงที่มาของคำทำนายนี้ แต่ได้มีการเผยแพร่ส่งต่อกันมาในโลกออนไลน์ มานานหลายปีและเป็นที่พูดถึงกันมากยิ่งขึ้น กลายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันให้สอดคล้อง ทั้งนี้ คำทำนายอนาคตของชาติในบทร้อยกรองนี้ ว่าจะมีนารีขี่ม้าขาว ขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศ และจะพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ หากเราต้องการพิสูจน์ว่าคำทำนายนี้จะเป็นจริงหรือไม่นั้น คงต้องรอเวลา ว่าประเทศไทยจะเป็นดังคำทำนายที่ว่า ศรีวิไลจะบังเกิดในสยาม หลังฝนครามลั่นครืนจะยืนได้ จะเข้าสู่ยุคมหาชนคนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ จะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาว ควงกระทามุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ผู้ปกครองจะเป็นหญิงพึงระวัง สายน้ำหลั่งกราดเชี่ยวหวาดเสียวใจ